เรากำลังนำท่านเดินทางไปเยี่ยมชมสวนมะเดื่อฝรั่งหรือ Fig ที่อำเภอบ้านนาเกษตรกรรุ่นใหม่เจ้าของสวนคุณดำรงเกียรติและคุณปนัดดาทองโสภณใช้เวลาว่างปลูกต้นมะเดื่อฝรั่งหลากหลายสายพันธุ์ด้วยวิธีทำไปศึกษาไปพร้อมกับทำงานประจำควบคู่กันทำมาได้กว่าสามปีกลายเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้อย่างงดงาม
ค่ะตอนนี้เรานำทุกท่านนะคะมาอยู่ที่สวน First and Friend นะคะอยู่ที่หมู่สองตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ สวนของพี่ดำรงเกียรตินะคะพี่เกียรติสวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตเข้าชมสวนนะคะค่ะขออนุญาตค่ะเชิญค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะพี่เกียรติคะไม่ทราบว่าตรงนี้ปลูกฟิกประมาณกี่ไร่คะ
ก็ที่รวมบ้านก็ประมาณไร่กว่าๆครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะที่ปลูกอยู่
อ๋อก็เยอะครับมีประมาณร้อยกว่าสายพันธุ์นะครับ
ค่ะแล้ว
ผมเก็บสะสมไว้
อ๋อแล้วกิ่งพันธุ์ได้มาจากไหนคะ
สวนเฟิร์สแอนด์เฟรนด์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ทับสอง หมู่ สอง ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก คุณดำรงเกียรติทองโสภณได้ปลูกมะเดื่อฝรั่ง และรวบรวมสายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งมากกว่าร้อยสายพันธุ์ และคัดเลือกพันธุ์ที่ให้ผลผลิตเร็วดกผลใหญ่และมีรสชาติหวาน ทนต่อสภาพแวดล้อมในบ้านเราได้ดี เช่น บาวตุรกี พานาซี แบ็กอิสราเอล โคนาเดีย บี ที เอ็ม หก เป็นสายพันธุ์หลักของสวน สามารถให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ซึ่งแต่ละสายพันธุ์จะมีรสชาติอร่อยเฉพาะตัว ตอนนี้จำหน่ายผลสดมะเดื่อฝรั่งได้กิโลกรัมละ สามร้อย บาทเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆ ที่มีการดูแลรักษาที่มากกว่า มีเทคนิคการผลิตที่ยากกว่า มีการใช้สารป้องกันกำจัดแมลงที่มากกว่า ทำให้มองเห็นศักยภาพของผลไม้อย่างมะเดื่อฝรั่ง มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก
ก็ต้นนี้คือสายพันธุ์เดียน่าครับ ผลเขาจะใหญ่สีเหลืองเนื้อเยอะหน่อยแล้วก็ ความหวานก็คือใช้ได้เลยครับตัวเนี้ยผลเขาจะสวย ครับผม นะครับ ผลเขาจะใหญ่ใหญ่มาก
ต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้คือสายพันธุ์คอนาเดียครับ ใบเขาจะมีเอกลักษณ์คือใบหอม ใช้ทำชา
แสดงว่าแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไป
ใช่ครับมันจะมีข้อดีข้อแตกต่าง สีผลอะไรมันมันจะมีแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ
ในสวนมะเดื่อฝรั่งของคุณดำรงเกียรตินั้น ปลูกแบบกลางแจ้งในท่อซีเมนต์ ยางรถยนต์เก่าๆ แต่จะไม่สามารถควบคุมคุณภาพผลผลิตได้ในช่วงหน้าฝน เช่นปัญหาโรคเชื้อราทำให้ผลมะเดื่อฝรั่งเน่า รสชาติไม่หวานมากนัก ซึ่งที่สวนคุณดำรงเกียรติจะพักต้นมะเดื่อฝรั่ง ขยายพันธุ์และตัดแต่งกิ่งในช่วงฤดูฝนแทน เทคนิคการปลูกให้ได้ผลผลิตดีนั้นต้องรู้ธรรมชาติก่อนว่ามะเดื่อฝรั่งเป็นพืชที่ชอบน้ำเยอะ ชอบแดดจัด แต่ไม่ชอบน้ำขังและชื้นแฉะหมักหมม ชอบดินที่มีการระบายน้ำค่อนข้างดี ดังนั้นการเตรียมวัสดุปลูกและพื้นที่ปลูกต้องนึกถึงประเด็นเหล่านี้ด้วย สำหรับโรคและแมลง มะเดื่อฝรั่งเป็นพืชที่มีแมลงศัตรูพืชรบกวนน้อยมาก ที่พบคือต้นมะเดื่อฝรั่งที่ปลูกนอกโรงเรือน เช่นหน้าฝนจะเจอหนอนกินใบ โดยตัวหนอนจะห่อใบมะเดื่อฝรั่งเพื่อเป็นที่หลบซ่อน และกินใบในช่วงกลางคืน วิธีแก้ไขใช้สารสกัดสมุนไพรต่างๆ เช่น น้ำหมักสะเดา น้ำส้มควันไม้ที่มีขายตามท้องตลาด มะเดื่อฝรั่งสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธี เช่น การเพาะเมล็ดในบางสายพันธุ์ การตอนกิ่ง การปักชำ การติดตา และต่อกิ่ง แต่ที่สวนเลือกวิธีการตอนกิ่งเนื่องจากง่าย และเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย คุณดำรงเกียรติวางแผนในอนาคตไว้ว่าจะขยายพื้นที่ปลูกตามความต้องการของตลาด เพื่อจะได้ผลิตให้ทันต่อความต้องการของผู้บริโภค และในอนาคตถ้ามีโอกาสอยากจะแปรรูป เช่น ทำมะเดื่อฝรั่งอบแห้ง แยมมะเดื่อฝรั่ง ไอศครีม น้ำมะเดื่อฝรั่งพร้อมดื่ม นอกจากนี้อยากจะทำให้เป็นแหล่งที่ศึกษาดูงานสำหรับผู้ที่สนใจ สนใจอยากติดต่อเข้าไปชมสวนหรือซื้อกิ่งพันธุ์ติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ก สวนมะเดื่อฝรั่ง Fig เฟิร์ส แอนด์ เฟรนด์ หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สาม เก้า สาม สาม ศูนย์ คุณดำรงเกียรติ และ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง หก แปด คุณปนัดดา